แกรู้ก็ดีแล้ว งั้น ฉันขอนะพี่ชัด
ขอกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ฉันยังรักพี่เจนอยู่อ่ะ ฉันขอแล้วกันนะ
พี่เจนไว้เจอกันตอนเย็นนะ
อ่าตั้งใจทำงานนะ
จ้า บ๊ายบาย
สู้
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 แฟนมาส่งเหรอ
ใช่
ทำไมแกมีแฟนดีจังเลยวะ อยากได้แบบแกบ้างจัง ผู้ชายดีๆสมัยนี้มันหายากอ่ะแก
แหมแกไม่เป็นไรหรอกแกหาใหม่ก็ได้นี่ ผู้ชายดีๆอ่ะยังมีให้เราอ่ะเจออีกตั้งเยอะนะหรือว่าบางที เนื้อคู่อาจจะอยู่ใกล้ๆก็ได้แต่ว่าแกยังไม่เจอเท่านั้นแหละ
แหมแกก็พูดได้ดิก็แกมีพี่ชัดเจนดีอยู่แล้วนี่ ว่าแต่แกก็คบกับพี่เขามาตั้งนานแล้วทำไม ยังไม่เห็นพามาให้ครอบครัวแล้วก็เพื่อนรู้จักบ้างเลยอ่ะ
ก็ ฉันน่ะอยากให้มั่นใจกว่านี้ก่อนอ่ะก็เลยยังไม่ได้พามาแหละ
แกยังไม่มั่นใจพี่เขาตรงไหนก็เห็นบอกว่าพี่เขาอ่ะน่ารักดีออก เอาอย่างนี้มะ ว่างๆแกก็ลองชวนพี่เขามาแนะนำให้ฉันรู้จักบ้างสิอยากเจอแล้วสิเนี่ย
แกอยากเจอจริงเหรอ
จริงดิ
อืมได้ งั้นวันอาทิตย์พี่ชัดเจนอ่ะเขาหยุดพอดีเลยอ่ะฉันว่าจะชวนเขาไปกินข้าวด้วยงั้นเดี๋ยวฉันจะบอกเขาว่าแกจะไปด้วยโอเคปะ
โอเค ดีเลยอ่ะอยากเจอมากเลย
ไปเธอไปทำงานได้แล้วปะ
จ้า
สายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเข้างานสายอะฉันถูกหักตังค์ฉันจะให้หักตังค์แกเลยนะ
รู้ นี่ชมฉันเนี่ย
นี่ไง
อุ๊ย วันนี้หล่อจังเลยอะ
ฉันให้ดูเสื้อผ้าบ้าหรือเปล่า
ไม่อ่ะ ฉันอยากดูผู้ชาย
นี่เดี๋ยวฉันจะ search นี้ให้ดูคอลเลกชันใหม่ในอินสตาแกรมอ่ะมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ยสีชมพู
ตัวนี้หรอ
เออสวยดีว่ะ
อืมแต่
สวัสดีครับสาวๆทำอะไรกันอยู่ครับ
สวยปะ สวยไหม อุ้ยพี่ชัดเจนมาไม่สู้ไม่เสียงเลยนะ
ถ้าพี่มาให้สู้ไม่เสียง แล้วจะรู้เหรอคะว่าเราคุยอะไรกับเพื่อนอยู่
นี่ไปเลยไปนั่งเลย
อ่า
เออพี่ชัดเจน นี่ลุงนะเพื่อนไอ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
เช่นกันค่ะ
มาสั่งอะไรกันดีสั่งกันเลย กินอะไรดีพี่
อะไรก็ได้เลยจ้ะเต็มที่
แกอยากกินอะไรอ่ะแกสั่งให้เต็มที่นะเพราะว่าวันเนี้ยมีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
อืม
สั่งกันป้าจ๋าขอเมนูหน่อยค่ะ
ได้จ้ะ
กินอะไรแกสั่งได้เลยนะ
งั้น ฉันไม่เกรงใจแกแล้วนะ
มาแล้วจ้า สั่งเสร็จเรียกป้าก็ได้นะ
ได้ค่ะ สั่งเลยนะแกแซนด์วิชอันนี้ก็น่ากินนะสั่งได้เลยแกชอบอะไรเต็มที่
อืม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  เอออันนี้ก็น่ากิน
ดูสิ
เออ
พี่ชาร์จดื่มเป็นเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เอาพี่ขอเป็นอเมริกาโน่
อเมริกาโน่นะ
ลุงพัดจ๊ะ ไออยู่บ้านไหมคะ
อ๋ออยู่จ้ะนั่งอยู่กับชัดเจนที่ศาลาหน้าบ้านนู่นนะ
พี่ชัดเจนมาหาไอซ์ที่บ้านเหรอคะ
อ่าพักเนี้ยเขามาหากันบ่อยมากเลยนะสงสัยจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แหละ เนี่ย ลุงเห็นแบบเนี้ยลุงก็สบายใจขึ้น
ค่ะลุง
<laughs> นู่นน่ะหนูเดินไปสิ
ไม่เอา นี่กินขนมดีกว่า
ไม่เอาพี่กินอิ่มแล้วอันนี้
ไม่กิน
เอานิดเดียว
ไม่
เอานิดนึง
ไม่ ไม่เอา นี่นี่
ฮัลโหลไอซ์ สวัสดีค่ะพี่ชาร์ต
อ้าวนี่แกมาไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ก็ขับรถมาสิจ๊ะพอดีฉันนึกขึ้นได้ว่าฉันลืมคืนหัวชาร์จแบตแกก็เลยเอามาคืนอะ
โหยแค่หัวชาร์จแกไม่ต้องมาคืนฉันก็ได้นะเนี่ยฉันให้แกไปเลย
ให้จริงนะ
อืมเอาไปสิ จะเอามาคืนทำไมอ่ะ
งั้น ฉันไม่คืนแกนะ
เอาไปเถอะไม่ต้องคืนหรอก
ไอ้คะ พี่ว่าไอไปเอาน้ำมาให้เพื่อนก่อนดีไหมคะ
อืมลุงเดี๋ยวแกนั่งรอฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำกับขนมมาให้ พี่ชัดเจนนั่งอยู่กับลุงก่อนนะคะเดี๋ยวมานะ
อ่า รีบไปรีบมานะ
เที่ยว รู้แล้ว
พี่ชาร์ต ไม่คิดถึงลุงบ้างเหรอคะ โลกนี้มันกลมเนาะ แหมท้ายสุดเราก็กลับมาเจอกันจนได้
อย่าทำอย่างนี้เลยนะลุง เรื่องของเรามันจบไปตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่เราไปเรียนด้วยกันที่เมืองนอก ลุงเองเป็นคนที่ทิ้งพี่ไปจำไม่ได้เหรอ
พี่ชาร์ตแต่ว่าลุงยังคิดถึงพี่ชาร์ตอยู่นะ พี่ชาร์ตกลับมาหาลุงนะ นะพี่ชาร์ต
อย่าทำอย่างนี้เลยนะลุง มันไม่ดี
พี่ชาร์ต
อ้าวสวัสดีจ้ะลุง ลุง แกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เห็นอารมณ์ไม่ค่อยดีตั้งแต่เมื่อวานละ
เปล่านี่
เรื่องพี่ชัดเจนเหรอ
อ๋อเปล่า
แกอะไม่ต้องปิดบังอะไรฉันแล้วนะ ฉันอะรู้หมดแล้วแหละ ว่าแกอะเป็นแฟนพี่ชัดเจน
แกรู้ก็ดีแล้วงั้น ฉันขอนะพี่ชัด
ขอกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ฉันยังรักพี่เจนอยู่อ่ะฉันขอแล้วกันนะ
ฉันว่าเรื่องเนี้ยแกต้องไปถามพี่ชัดเจนเองแล้วแหละ เพราะว่าเรื่องเนี้ยเขาต้องเป็นคนตัดสินใจเอง แต่ว่าถ้าเขาไม่อยากกลับไปหาแก แกก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ ว่าตัวเองหน้าด้าน อยากได้ของเพื่อน หรือว่า คิดเอาเองแล้วกันนะ <laughs>